สุดยอดเลย <laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นเห็ดปวกขาวนะครับบางคนที่เห็นเห็ดปวกขาวหัวนมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปีนี้ได้น้ำเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามดอกหนา ขาใหญ่นะครับพี่น้อง กินเบิดดอกแบบนี้เนาะพอแกงอยู่ ขวดหน่อยเนาะเพราะว่าดอกใหญ่แห้ง พี่ ดอกเห็ดนี่ สุดยอดอลังการงานสร้างอีกแล้ว <laughs> นี่ ขายาวสุดกระตา สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเข้าป่ารอเบิ่งเห็ดปวกนะครับพี่น้อง มีคนได้เห็ดปวกออกไปนะครับพี่น้องก็เลยมารอเบิ่ง มื้อนี้ฝนตกนะครับ วันที่จะอะไรมื้อวันที่สามเนาะเสาร์วันที่สาม มาเบิ่งมองแรกก็เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> ออกอีหลีนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม กอดเดี๋ยวออกมาแล้ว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  อืม บอก เดี๋ยวเก็บภาพก่อนนะครับพี่น้อง ดอกงามครับดอกใหญ่ ตรงคุณก็มีนะครับจู้มใหญ่ๆเลย ตั้งทีก็ขาวๆอยู่ พอท่านได้กวาดด้วยไหมเบิ้งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งจูมสวยๆจูมนี่ไหม เบิ้งพี่น้องนี่ ภาพโฟกัสเนาะ โอเค นี่ ออกมานี่ก็มีนะครับตรงข้างทาง แต่ตรงนั้นนะครับพี่น้องขาวๆเห็นอยู่ นี่นะครับตรงนี้ ตรงนี้มี มีนะครับออกห่างๆนะครับพี่น้องมัวใหญ่เนาะ ออกมาเป็นสุ่มใหญ่ออกสะๆนะครับ นี่ดอกใหญ่ๆเลย นี่นะครับ จุ่มสวยๆใหญ่ๆ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ตอนเก็บอาจจะบ่ บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่ามัน ฝนมันรีดินอยู่เนาะฝนยังตกอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะให้เบิ่งเป็นบางดอกเอานะครับ นี่ครับวิธีเก็บเห็ดปวกก็สิประมาณนี้นะครับ แทงลงไปแล้วก็งัดขึ้นนะครับพี่น้องนี่ ง่ายๆนะครับ ก็ดึงนะครับ โอ้ ไม่สวยเลย เห็ดใหม่ๆอยู่นะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ งัดแล้วก็ลุก ตรงนี้มีสี่ดอก งาม เดี๋ยวเอาเป็นว่า เก็บแล้วจังค่อยเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าถ่ายโดนบ่ได้เนาะเดี๋ยวน้ำ กล่องสิเปียกแล้วครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเก็บแล้วก็ค่อยมาสรุปผลงานกันนะครับผม โอเคครับพี่น้องเก็บเรียบร้อยเนาะ นี่นะครับ ได้ประมาณยี่สิบดอกครับพี่น้องมันยี่สิบนี่ละ แต่ว่าดอกเห็ดนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้ปึ้ง <laughs> จะบักเอบเลยนี่ <laughs> ใหญ่แห้ง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย ตัวนี้น่าเสียดายนะครับขามันงอไหม <laughs> ขุดบ่ถึงพี่น้อง โอ้ดอกเห็ดนี่ เป็นเห็ดที่ดอกใหญ่ดอกงามนะครับพี่น้อง สุดยอดเลย <laughs> คักขนาดพี่น้อง นี่ครับโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเป็นเห็ดปวกขาวใหญ่นะครับพี่น้อง ปีนี้ ได้น้ำไว้เนาะดอกก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องดอกใหญ่คัก <laughs> โอ้ใส่กระตาบกขาเกือบบสุดกระตาเนาะครับ โอเคครับพี่น้อง ครับ การใส่ว่างกับประมาณนี้เนาะครับสไตล์ผมเนาะ ก็ที่เคยบอกพี่น้องนั่นแหละ <laughs> ใส่เอาขาส่วนกันนะพี่น้องเวลาไปล้างมันล้างง่ายเนาะ นี่ วนไปเรื่อยๆอย่างนี้ละ โอเคเดี๋ยวไปหลุดต่ออีกพี่น้องไปหายางมือใหม่ครับ มืออีกเนาะเพื่อพออีกเนาะแต่ว่าซ้ำนี่ก็ นี่ครับ พอแกงแกงกินมาเบื่อดอก <laughs> คนหน่อยๆอย่างผมเนาะ ไปไปต่อครับผม โอ้ย <laughs> พี่น้องครับ ย่างไปย่างมาก็มืดไปเรื่อยเนาะครับพี่น้องฟ้าบ่เปิดนะครับ ฝนก็ลิ่นมันแมดมันแมดอยู่พี่น้อง ย่างไปน้ำมาก็ตาลายหายังก็บ่เห็นหวน <laughs> โอ้ เดี๋ยว ก็คงต้องมื้อนี้ก็คงสิ มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งแค่ หมู่เดียวส่ำนั้นนะครับ เพราะว่า มัน <laughs> มันมันเมือกพี่น้อง มันจะได้ใบไม้มันเปียกเนาะมันย่างมันก็บ่ม่วนแหม มันบ่เป็นตาหาเนาะเอาไว้ รุ่นมือหลังดีกว่าเนาะ อาจจะมีผลงานดีๆให้พี่น้องเบิ่งหลายกว่านี้นะครับ สำหรับเฮ็ดหมู่นี้ก็ถือว่าแหกหมานแล้วล่ะได้แกงหนึ่งนะพี่น้องแกงน้อยๆเนาะสำหรับครัวครัวพ่อใหญ่ นะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งผลงาน เฮ็ดหมู่เดียว สำหรับ ปีนี้นะครับหมู่แรกนะครับ อ่ะ เบิ่ง ให้พี่น้องชมครับผม ที่ได้มากันนี่นะครับเป็นเห็ดหมู่เดียวนะครับพี่น้องได้ประมาณยี่สิบกว่าดอก ถ้าแกงนี่ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง <laughs> เนาะครัวสามสี่คนนี่สบายสบายเลยนะครับเพราะว่าดอกเห็ด มโหฬารนี่ดี ดอกใหญ่แห้งพี่น้องขาใหญ่ พี่ นะครับ สุดยอดเลย <laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นเห็ดปวกขาวนะครับบางคนที่เห็นเห็ดปวกขาวหัวนมนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปีนี้ได้น้ำเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามดอกหนา ขาใหญ่นะครับพี่น้อง เดี๋ยว เอ่อถ้าเป็น หลังจากเห็ดรุ่นนี้แล้วก็จะมีอีกรุ่นรุ่นใหญ่อาจจะใหญ่กว่านี้นะครับอันนั้นคือเห็ดปวกใหญ่ปวกใหญ่หลังดำ หลังดำหลังสีมนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าดินซุ่มดินในน้ำนั่นสินะครับพี่น้อง สุดยอดเลยเห็ดรุ่น คักกว่านี้นะครับพี่น้องอันนี้มันหมูบ่ใหญ่เนาะ หมูบ่ค่อยใหญ่ครับหมูนี่ออกบ่หลาย ได้ยี่สิบกว่าดอกแต่ว่าก็พอพอได้กินอยู่ครับพี่น้องพอได้กินได้อยากอยู่เนาะ เดี๋ยว เอาไว้แก้มือใหม่ เห็ด มือหนาเนาะครับพี่น้อง อาจจะได้เห็ดปวกเห็ดหยังกระบุง แต่ว่าน่าจะเป็นเห็ดปวกนะช่วงนี้เพราะว่ามื้อนี้ต้องขออภัยนะครับบ่บ่บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่งเนื่องจากว่าฝนตกนะครับพี่น้องนี่ บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มสิ มืดๆไม่อีกละ ฝนก็ลิ่นบ่แม่นบ่แม่นนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งขออภัยนะครับเอาไว้เกิดมือ เห็ดหมูหนาเนาะถ้าเกิดพอนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดีๆเนาะวิธีคัดเก็บนะครับ นี่ สุดยอดดีพี่น้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวก็คงต้องขอตัวกลับบ้านนะครับเอาสำนีก่อนนะครับเรื่องมื้อนี้เนาะ เป็นการประเดิมเห็ด ตุนแตกของปีนะครับพี่น้องสำหรับดงเห็ดบ้านผือเนาะแต่ว่าทางอื่นเพิ่นก็ได้กินแล้วละ เพิ่นก็ไปเก็บกันแท้พูนเบิ่งคลิปกันเรื่อยๆอยู่เนาะแถวศรีสะเกษนะอำเภอหยังกันทรลมบ่ ก็ออกก่อนออกก่อนทั้งบาทผมนะครับ โอเคไว้พอกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ เออนี่พี่น้องกินบ่เบิดดอกตอนนี้เนาะพอแกงอยู่ ขวดหน่อยๆเนาะเพราะว่าดอกใหญ่แฮง ดอกเห็ดนะ สุดยอดอลังการงานสร้างอีกแล้ว <laughs> ขายาวสุดกระตา